กดหนึ่งใครเครียดอะไปดูคลิปลิฟ พี่ดิวบอกเลยใครที่เครียดจากไลฟ์ไลฟ์สดพี่ดิวหรือเรื่องราวของพี่ดิวธีรภัทรหรือดราม่าพี่ดิวดราม่าอีกแล้ว search คำว่าลิปในกระเป๋าพี่ดิว ดิวหลินลิปลิป
ลิปในลิปในกระเป๋า
พกลิป เออดิวหลินพกลิปในกระเป๋าใครที่เครียดใครที่แบบพี่ดิวช่วงนี้ไม่น่ารักเลยช่วงนี้ไม่ค่อยน่ารักเลยไปดูคลิปลิปก่อน
แล้วจะเห็นความน่ารักของพี่ดิว
เออแล้วจะเห็นความน่ารักของพี่ดิวหนูไปดูคลิปลิป หนูไปดูคลิปลิปก่อน หนูจะเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมาหรือหนูจะด่าพี่ดิวหรือหนูจะไม่ชอบหน้าพี่ดิวหรืออะไรก็ตามหนูไปดูคลิปลิป แล้วหนูจะเข้าใจว่าพี่เป็นคนน่ารัก
ในช่องนี้มีอยู่คลิปลิปไปดูเลยค่ะตอนนี้อ่ายอดวิวสองล้านหกแล้ว
ใช่ เขาดูสองล้านหกอ่ะ เออเอาลิปมาทำไม
นี่แต่งตัวสวยมาเลย
เอ้ย
แต่งตัวสวยมาเลย
เอ้ย
เฮ้ยนี่น่าหนูเปิดให้น้องดิเลื่อนแบบ
เปิดเปิดให้น้องลูก
เลื่อนลงเลื่อนลง เลื่อนหนูก็ดันโอเค
อ่า สวัสดีครับ เดี๋ยวให้หนูนั่งตรงนี้ก่อนลินนั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ากล้องนะอย่าเพิ่งเข้ากล้องทำไมชุดสวยจังเลย วันนี้หนูมากับใคร
มากับบินค่ะ
โอ้โห
กับมะกอก
หน้าหนูหยิบ
ทุกคนสวยมากเลยอ่ะ
เอาเอาของพี่
สบายสบายครับลินนั่งตรงไหนดีนั่งนั่งตรงนี้
ได้ค่ะ
นั่งข้างพี่ดิวได้ปะ
ได้ค่ะ
อ่ามานั่งมานั่งตรงนี้อ่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวบังไว้บังไว้พี่เอ็นพี่เอ็นให้น้องนั่งตอนนี้คนเข้ามาตอนนี้ว่าจะพันคนแล้วเดี๋ยว โอเค พี่นึกว่าดิวกับก้า เนี่ยสองคนเนี้ย เนี่ย โอเค อ่ะจับมือก่อนก่อนเริ่มงานวันนี้
ให้พี่ให้พี่เบนนั่งข้างก่อน
ตื่นเต้นไหมคะพี่พี่มานั่งมานั่งใกล้ๆน้อง น้องต้องมี safe zone สวัสดี หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับแฟนคลับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งวันนี้นะคะมี
ตื่นเต้น
จริงเหรอโอเคกินน้ำเอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าพี่อินเอาน้ำเปล่าให้ดาราพี่ดิวก่อนเออแฟนคลับครับตอนนี้จะ สองพัน คนแล้วโอ้โห พี่ดิวว่าจะขึ้นไลฟ์พอดีอ่ะอันนี้คือเราคุยกันได้ น่ารักน่ารักนะครับคือเราคุยกันได้หมดเลยคือมันไม่เชิงว่าแบบเรามาขายของแต่ว่ามันเป็น feel แบบ คุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ เฮ้อ <laughs> รู้ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้น
โอเค โอเค ใจเย็นนะคะกินน้ำเย็นๆก่อนอ่ะกินน้ำเย็นๆก่อน สวัสดีหนึ่งพันเจ็ดร้อยเอานี้อ่ะพี่ซื้อพี่ซื้อสร้อยมาให้แล้วกัน สมมติว่าหลินพี่มาแล้วหลินพี่มีของขวัญให้หลิน หลินหันมาครับ พี่มีของขวัญให้หลินพี่สำนึกผิดแล้ว หลินก็เมิน feel เมินแบบเชิด feel เมิน หลินทำไมเมินพี่แบบนี้ หลินกลับมานี่ พี่มีของขวัญให้แล้วหลินก็อยากรู้ว่าในในกล่องมีอะไรหลินก็แบบไหนเอามาดูซิ หนึ่งสองสาม พี่สำนึกผิดแล้วหลิน
โนมาแล้ว
เราทำอะไรต่อ
โอ้ย
สถานที่เราหามาด้วยกันหลินจะทิ้งพี่ไปแบบนี้ไม่ได้ หลิน
หนูตกขึ้นมา
หลินหลินเข้าไปห้องเข้าไปห้องสีฟ้า
ได้ เอา ได้ พี่เปิดกันจับตัว พี่ใจหาย
พี่ขอโอกาส ทำไมเนี่ยรองเท้าก็เต็มบ้านเนี่ยหลินก็ซื้อมาจนไม่มีที่วางเนี่ย ลงมาคุยกัน
ไม่
ลงมาคุยกัน
ไม่
คำก็ไม่สองคำก็ไม่
พี่เห็นปากหนูหนูจะโดนหรอให้
หนูอย่าโดดมานะ อย่าโดด รักใครหนูมีแฟนไหม
ไม่มี
เนี่ย
ยังไม่กล้า
มีแล้วบอกไม่มีแฟน
ไม่กล้า หนูคือ
หนูมีแฟน
ก็คือไม่มีแฟนแล้ว
เอาแล้วมีคนคุยไหม
ทิ้งแล้วมีคนอื่นไม่มีแล้วเอาทิ้งไปเลยค่ะ
ใครทิ้งใคร
หนูทิ้งแฟนไปแล้ว
งุย
ก็
เหตุผลเหตุผลอ่ะไปกันไม่ได้
เหตุผลไม่มีแล้วแต่ว่า จะมาดูนะคะการจะซื้อหนึ่งอันเท่านั้นนะคะย้ำเลย
เออ
มีโปรใหม่ค่ะ
แนะนำให้ลูกลูกค้ากดตะกร้าใช่ไหมคะ
มา ใช่มาแนะนำนะคะคือ
แต่ตอนเนี้ยหนูต้องกดเครื่องคิดเลขหนูเป็นแม่ค้าเราต้องกดเครื่องคิดเลข
ไม่เป็นหนูหนูคิดไม่เป็นอ่ะ
นี่ไงพี่กินให้แล้วเนี่ยราคาเท่าไหร่บอกแฟนคลับ
ราคาไม่
อ่านดูอ่านดู
ตอนหนูขอถามไปเบนดูเอา
อันนี้อ่านดู อ่า
ไม่กล้าบอก
อันนี้หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่จริงๆอ่ะหนูขอ
หนูลดให้เองเหรอ
อ่าใช่ มีอีกนะคะครีมใหม่
หลิน หลินหลินต้องขายราคานี้ค่ะ
ราคาหนูไม่อยากจะขายแต่ว่าหนูมันไม่
นี่ หนูต้องขายราคานี้อ่ะลองพูดใหม่อ่ะอัพราคาหน่อย
ราคาไม่กล้าพูดไม่กล้า ไม่กล้านะพี่หนูไม่กล้ากลัวเขากลัวเขาไม่อยากขายแต่ว่าอันที่หนู หนูเซ็ตไปแล้ว มัน มันขายไม่ได้แล้วค่ะ
ก็คือให้ได้แค่ตึงแล้ว
เออ
มันตึงแล้วราคานี้
จริงๆมันตึงมากราคานี้เลยย้ำเป็นโปรให้ด้วยค่ะ
อ่ามีโปรแล้วอ่ะอันนี้พี่เขียนราคาเท่าไหร่บอก
นะครับไม่รู้บอกเขาแฟนเขาไม่มีแล้วแต่ว่าหรือยังจะซื้อเลยก็ได้ครับจริงๆไม่กล้าพูด
บอกแฟนคลับนี่ คือหนูไม่กล้าพูดเลย
นี่
มา
มาคุณเจมา
ล่าสุดจะนั่งเบลลี่ทุกคนล่าสุดเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหนูจะหนูจะนั่งตรงคนขับนะ โอเค อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปฝั่งนู้นโอเคขับให้พี่แล้วกัน
ให้พี่ดูหนังด้วย
ฮะ อ่ะพี่ดิวนั่งด้วยอ่ะ
ปึ๊บพอ
อ่า
พี่ขาปิดให้หน่อย
หนูจะขับเองเหรอ
ขับได้
ขับไม่ได้เดี๋ยวพี่ขับให้ต้องให้แฟนขับหนูแค่มานั่ง
ขอบคุณนะ อันนี้คือเรา
เอา
ก็คือ
เอา โอเค
ก็คือเหรอ
ค่ะ
พอเสร็จหนูตามไปหาแฟนที่ร้าน
ค่ะ
พอเจออ้าวหนูร้องกิ๊กเลยพี่
อ๋อคือมาเมาในรถคือไม่อยากให้ให้พี่ของคนได้ยินใช่ไหมโอเค
ใช่ ใช่ใช่
อ่ะว่าเล่ามา
แล้วมีคนมาบอกหนูว่า จอดก็คือเราเปิดให้แล้วว่าก็คือเราเราลงไปพร้อมกันกับหนู
พอลงไปกรีดไหม
ปุ๊บเอ้า แฟนมาหาหนูแต่อันก็ลงไป ตัวเองตัวเองตัวเองมาก่อนหนูหน่อยเอ้า เลิกกันซะ จริงๆพี่
โอ้โหพี่เสียใจกับหลินแล้ว
จริงๆมาก
move on ยังไงอ่ะ
จริงๆหนูหนูขับรถหนีออกไปทางทางสวน
เนี่ย รถคันนี้เหรอไม่ใช่อันนี้จำลอง
พอเอ้า คันนี้ ใช่คือลอง
เออจนแล้วก็ไม่มีเงินด้วยช่วงเนี้ย เป็นไรครับ ร้องเพลงให้แฟนคลับฟังหนึ่งเพลงจือบอจือบอ
ได้ <coughs> จนแค่แต่หาก ต่อให้เล็บบอเลียวว่าโทษไทยว่าจะ มี
ค่ะ
คำเดียวจือบัว
เก่งจัง
มาพี่มาถามแล้วกับหนูเถอะ
คนอะไรน่ารักจังคนไทยหรือเปล่าเนี่ยกระเป๋าใบนี้จะได้กลับบ้านคืนไหมเนาะ
เอาคืน
อ๋อน่ารักอ๋อโทรศัพท์พี่
เขาเก็บโทรศัพท์ไว้ให้
ขอบคุณครับ
เขาเป็นคนพกให้ เขาเขาเก็บให้แฟน
มาถ่ายรูปด้วยกัน
ถ่ายรูปเล่น
วะ อ่ะ ไม่เปิดเป็นด้วยเหรอ เฮ้ยเขาเล่นเป็นเหรอจะถ่ายรูปกับเขาอ๋อเซลฟี่ อ๋อจะเซลฟี่
ไม่ได้
ไม่แล้วแบบแต่อย่าปล่อยภาพนี้นะพี่กลัวหลุด กด โอ้ เขาถ่ายเป็นนะเดี๋ยวให้แฟนคลับดูนี่ อุ๊ย เออ
ถ่ายได้
เออ
พี่หอมมาก
ขอบคุณครับหลินก็สวยแล้วหลินก็น่ารักด้วย
พี่พี่ใส่แว่นตา
เป็นไงครับ
หล่อมากพี่
เออ
หล่อไหมอะ
เออ
อ่าอ่า
สรุปเป็นแฟนหรือเป็นเพื่อน